สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูวิว วันนี้คุณครูวิวมีสาระดีๆ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่นิยมใช้ในวัน Christmas อยู่ 11 สัญลักษณ์ด้วยกันมาฝากเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูวิวจะพาเด็กๆ มาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ทั้ง 11 นี้เลยนะคะ อันดับแรกก็คือ ต้น Christmas ขาดไม่ได้เลยนะคะในวัน Christmas นี้จะขาดต้น Christmas ไปไม่ได้ เพราะ Christmas นั้นถือเป็นตัวหลักในการจัดวัน Christmas นั่นเอง ต้น Christmas นิยมนำมาใช้ในการตกแต่ง และก็ทำมาจากต้นสน เพราะว่าต้นสนนั้นหาง่ายทนทานแล้วก็เป็นไม้ผลัดใบนั่นเองค่ะเด็กๆ 2นะคะก็คือซันต้าหรือที่เด็กๆนิยมเรียกกันว่าซันตาคลอสนั่นเองค่ะซันตาคลอสนั้นอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ และเขาก็จะมียานพาหนะคู่ใจก็คือกวางเรนเดียร์เขาใช้กวางเรนเดียร์ในการออกไปส่งของขวัญและก็หย่อนของขวัญให้กับเด็กๆทางปล่องไฟค่ะ และลำดับที่ 3 นั่นนะคือ ปล่องไฟค่ะเด็กๆ ปล่องไฟนั้นคนสมัยโบราณอาศัยอยู่ที่ปล่องไฟ เพราะว่าปล่องไฟให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะซันตาคลอสก็เลยใช้ปล่องไฟนี่แหละ เป็นที่หย่อนของขวัญให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะ และลำดับที่ 4 ก็คือ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหรือว่า Christmas wreath Christmas wreath นะคะ จะมีสีเขียวแล้วก็ตกแต่งด้วยโบสีแดง สีเขียวจะหมายถึงการมีชีวิตความเป็นอมตะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโบสีแดง ซึ่งจะนิยมนำ Christmas wreath หรือว่าพวงมาลัยวัน Christmas แขวนไว้ที่หน้าบ้านค่ะ เพราะว่าเชื่อกันว่าการแขวน Christmas wreath นี้จะป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในบ้านของเด็กๆนั่นเองค่ะ และลำดับที่ 5 นะคะ Holly Holly หรือว่าต้น Holly นะคะ ต้น Holly จะมีสีเขียวแล้วก็สีแดง สีเขียวก็คือความมีชีวิตร่มรื่นนะคะ แล้วก็สีแดงก็คือเลือดของพระเยซูค่ะเด็กๆ และลำดับที่ 6 bells bells กระดิ่งค่ะ กระดิ่งเอาไว้สั่นกริ๊ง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 หน้าบ้านนั่นเอง นิยมนำมาสั่นกระดิ่งเพื่อเฉลิมฉลองให้กับต้อนรับคริสตศักราชใหม่นะคะ แสดงถึงการเฉลิมฉลองดีใจแล้วก็มีความสุขค่ะเด็กๆ ลำดับที่ 7 ก็คือ ดอก Poinsettia Poinsettia นะคะ จะมีสีแดงแล้วก็สีเขียว นี่ ดอกพอเทนเซียนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีค่ะเด็กๆ และลำดับที่ 8 ดาว stars stars ดาวนะคะ ดาวเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสว่างไสวส่องประกาย เป็นการเหมือนเชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของพระเยซู ใช้ประดับตกแต่งในงานเฉลิมฉลองต่างๆค่ะเด็กๆ และลำดับที่ 9 ถุงเท้า shoes shoes ถุงเท้า เด็กๆ เชื่อกันว่าการที่จะแขวนถุงเท้าไว้ที่หน้าบ้านนั้น คุณซานตาคลอสนั้นจะนำของขวัญหย่อนลงมาที่ถุงเท้า เด็กๆก็เลยนิยมนำถุงเท้านั้น แขวนเอาไว้เพื่อที่จะรอของขวัญจากซานตาคลอสค่ะเด็กๆ และ 10 เครื่องประดับ เครื่องประดับที่นิยมใช้ตกแต่งก็จะมีแอปเปิล apple apple แอปเปิลค่ะ เพื่อเป็นการตกแต่งแสดงความรื่นเริงนิยมยินดี เขาก็จะใช้เครื่องประดับตกแต่งที่ใช้ apple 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 ค่ะเด็กๆ และลำดับสุดท้าย 11 ก็คือ Christmas color Christmas color สีที่เกี่ยวกับ Christmas สีที่เกี่ยวกับวัน Christmas นั้น มีอยู่สี่สีที่สำคัญด้วยกันนั่นเอง สีที่หนึ่งก็คือสีแดง red red จะเกี่ยวกับเลือด ไฟ และก็ความโอบอ้อมอารีค่ะ และสีที่สองก็คือสีเขียว green green ก็คือความเป็นนิจนิรันดร์การมีชีวิต ความเป็นอมตะ และสีที่สามสีทอง gold gold สีทองหมายถึงความสว่างไสวัย ความรุ่งเรือง ความบริสุทธิ์ค่ะเด็กๆ และสีสุดท้ายก็คือสีขาว white white ก็คือความสว่างไสวัย ความเขาเรียกว่ายังไงนะ ความแสงสว่าง แล้วก็เป็นแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ จบไปแล้วใช่ไหมล่ะสำหรับสาระดีๆ ที่คุณครูวิวนำมาฝากกับเด็กๆ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ 11 สัญลักษณ์เกี่ยวกับวัน Christmas นี้ แล้ววันสัปดาห์หน้านี้คุณครูวิวจะมีสาระอะไรดีๆ มาฝากเด็กๆอีก เด็กๆต้องติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูวิวต้องขอลาไปก่อนค่ะ Goodbye see you again next week บ๊ายบายค่ะเด็กๆ.